สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภสุคนครับวันนี้เอาเทลามีแนวกินแซ่บๆมาสู่พี่น้องเด้อครับเด้อ ตำรวมครับตำรวมพิเศษเลยมันสิมีของเอาเทลาก็สิมี เดี๋ยวเอาถ่ายเบิ่งเด้อครับเด้อว่ามีหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตามไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เอาเทลา เฮ็ดให้เบิ่งแล้วบ่หันเรียบร้อยก็สิ หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ มาเบิ่งนำกันครับนี่ มีข้าวปุ้นมี บักหุ่งบักแตงบักถั่วตำรวมมาแล้วครับ <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิมีผักบุ้งกะหล่ำแล้วก็บักเขือนำพี่น้องนี่แซ่บๆนำกันครับตัวนี้ครับพี่น้องนี่สำคัญเลยต้องขาดบ่ได้ครับปิ้งไก่ครับ ปิ้งไก่ขาไก่ ฮ้อนๆเลยพี่น้องอ้ายตวนๆเลย แล้วก็นี่ครับข้าวเหนียว นะครับ เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ละเอาทิลาเฮ็ดให้เบิ่งว่าหน้าตามันเป็นจั่งใดสำหรับตำรวมมื้อนี้ของเอาทิลาเนาะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ มาแซ่บๆนำกันครับสำหรับ เช้านี้ครับพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ก็สิเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ครับขอบคุณหลายๆที่ผู้เพิ่น กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เอาทิลานำพี่น้องเด้อ ก็ฝากนำแน่ทั้งช่อง อาวทิลา JB Channel หรือว่าช่องบ้านเพลงอาวทิลา ซึ่งมีเพลงของอาวทิลาเป็นผู้แต่งแล้วก็สิมีศิลปินร้องอยู่หั่นนะครับแล้วก็ช่อง เพจเฮฮาภาษาอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อฝาก กดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เอานำแน่ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับสำหรับเช้านี้ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกราบขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ